ทำมูลนิธิตำรวจสอบสวนกลางขึ้นมานะครับเราอยากจะสนับสนุนไม่ว่าจะเก่งเรื่องการเรียนดนตรีกีฬา นะครับหรือว่าเป็นศิลปะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเก่งเรื่องไหนนะครับผมเรียกอีกอย่างว่า Mission to the Star หรือว่าปั้นดาว ทางเราก็พร้อมที่จะช่วยเข้าไปปั้นในทุกๆเรื่องนะครับไม่ว่าเรื่อง ทุนการศึกษาทุนการไปเรียนพิเศษหรือว่า ช่วยหาครูเก่งๆมาสอนทั้งในนามกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือมูลนิธิตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย ยินดีช่วยพวกเราทุกท่านนะครับ
คุณทาง CIB ที่จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ขึ้นมาให้เปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้มีโอกาสแสดงความสามารถออกมาทาง ศิลปะ ทำให้ตัวเด็กเองก็ได้ค้นหาข้อมูล เพราะว่ารุ่นนี้เกือบๆจะไม่ทันท่านแล้ว แต่ก็ได้ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วเขาก็ได้รับรู้ไปด้วยว่า คำสอนของร9มีอะไรบ้าง แล้วก็มาบอกเขาแล้วเขาก็ถ่ายทอดออกมาเป็นภาพ
เด็กๆเขาได้วาดและเขาได้ซึมซับคำสอนว่าเอ๊ะ พ่อหลวงร9มีอุปนิสัยลักษณะที่ดีอย่างไร ซึ่งคนไทย ทั้งประเทศ รักท่าน และเป็นกิจกรรมที่แม่กับลูกสามารถทำร่วมกันได้ ค่ะและอยากให้ส่งเสริมโครงการดีๆแบบนี้ ต่อไป